สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับคลิปนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับมื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามพี่น้องของพ่อทศพลนะพ่อเนาะ
ครับพอทศพลครับ
พ่อทศพลครับพิกัดบ้านคำสำบอครับตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้พ่อเพิ่นสิเปิดทั้งหมด
ครับ สองโตครับ
สองโต
ครับสองสาว
<laughs> อ่าที่แรกบอกบ่าวจูนว่าสาม
ครับ
มันนี่ไปเบิดตั้งแต่มื้อวาน
ครับ
เสียงมางามแห้งแม่นบ่พ่อ
งามอยู่ครับ
งามแห้งนะครับมาเบิ่งสาวแรกพี่น้องท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ สามสิบประมาณสามสิบห้าครับ
ถึงบ่ แม่นบ่
ครับ
นะเอิกพอพอดีเนาะ
ครับประมาณสามสิบห้าครับ
โอ้ พอสูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกสิบห้านะครับประมาณร้อยสามสิบห้าพอเพิ่นว่านะครับเนาะลำตัวยาวอ่าเป็นบราห์มันเลือดสูงเนาะพ่อเนาะเป็นบราห์มันเลือดสูงพี่น้อง
ครับ ครับ ลูกเอเคห้าสองศูนย์ครับ
อ๋อลูกอ่ามดแดง
ครับ
พ่อมดแดงมีใบบ่พ่อ
นี่ครับ
มีใบเนาะ
ครับ
มีใบพร้อมนะครับเนาะสีนี่หายห่วงเลยครับหาสองศูนย์ตัวนี้คือบ่มีหม่องติ
หัวหล่นธรรมชาติครับ
หัวโหลนธรรมชาติพร้อม
ครับ
อืมบ่าวจูนว่าสิถามอยู่บางหันว่าหัวโหลนธรรมชาติหรือว่าเฮ็ดเขามานะครับโอ้โหลน
ครับหัวหล่นธรรมชาติครับ
โหลนธรรมชาติว่าซั่นโอ้สุดยอดเลยพี่น้องหน้าเพิ่นหวานงัวอายุจักเดือนละพ่อ
ครับ สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
ครับขวัญนี่หมองนางทับหลังเปครับลำโตยาวข้อสร้างงามนะครับอ่าเรื่องบักพร้าวกำลังมานะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
โอ้กระชับนะครับ โอ้กระชับนี่อีหยังพี่น้องอาจจะถาม <laughs> เรื่องกระชับพี่น้อง <laughs> เรื่องงามนะอันนั้นอยากให้ถุงไห้ได้นั่นนั่นนั่น
ครับอยากให้เสร็จ
อยากให้เซ็ตไห้ได้นั่น
บ่ายตัวอื่นหลายกลัวว่าได้
เออ เออเครียด
ครับ
<laughs> หนาหวานนะครับอ่าหนาเพิ่นหวานอ้วนอัวกันบานเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาถูให้เพิ่นก็ได้พ่อไว้ยังดอกนะครับท่ายใหญ่นะครับโอ้ยเครื่องงามพี่น้องน่ะเห็นบ่เขาพ่อบ่ถูกันอยากเข้าคอกเปิดบ่จะได้พ่อแม่น้อยนี่
มานี่มานี่ เปิดเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ราคาห้อง
ราคาห้องครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องมาเบิ่งแม่ที่สองหลังจากอนอัวกันนิดนึงครับว่างั้น <laughs> อยู่ใกล้กันอนอัวกันต้องจับออกมาข้างนอกนะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นลูกกระทบบ่พอเนี่ยนี่
ก็มีกระทบนิดหน่อยอยู่ครับ
มีกระทบนะครับกระทบนิดนึงแต่ว่าออกมาทางบามันแล้ว
ครับ ครับ
อ่าเขาเพิ่นเฮ็ดหรือว่าธรรมชาติน่ะ
เขาเฮ็ดครับ
เขาเฮ็ดมาพี่น้องโอ้น่ะเห็นแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นอยู่นะครับเนาะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งปิดสนิทแล้วนะครับฝั่งนี้หมายถึงฝั่งซ้าย
ครับ รถ ครับ ครับ ครับ
ยังเห็นเขาแต่ว่าฝั่งขวาบ่เคยเห็นล่ะพี่น้องหน้าเพิ่นหวานนะครับคลิปหูดำออกโบดแข้งขาดำนะครับเล็บงามนะพ่อเนาะเล็บงามเดี๋ยวบ่าวจูนสิพายางย่างขึ้นเนินได้พี่น้อง <laughs> หลังเปเลดเฟดครับงัวเพิ่นผสมแม่นแล้วแล้วแม่นบ่
สะสมแล้วครับได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
พอนี่แม่นบ่
ครับ
อ๋อ
เอส เค อัน เค เอฟ สามหนึ่ง
เคเอฟ สามหนึ่ง นะครับผสมเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาพี่น้องกำหนดคลอดมกราปีหน้าครับ
ครับ ครับ ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้ยสุดยอดนะครับลำโตยาวพี่น้องงัวแม่นี่ลำโตยาวขี่อีกแล้ว <laughs> โอ้ยขี่ดีครับ <laughs> ขี่สามรอบแล้ว เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อแม่เนี่ย
แม่นี่เปิดแปดเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอ้บ่าวจูนจักสีว่าจังไดบาทนี้ <laughs> สีว่าจังไดคือบ่มีหมองอธิบายนะอ่านมซีเต้านะครับนมซีเต้า
นมสีเต่าครับ รับประกันตำหนิครับ
ครับ
ประกันท้องพร้อมครับ
ลูก ลูกแรก
ครับ ลูกแรก
ครับ
ท้องสาว
ท้องสาวนะครับท้อง
ครับ
เค เอฟ สามสิบเอ็ดหน้าติดขี่พร้อมได้พี่น้องนั่น
ครับ
<laughs> มันขี่ใส่กันวังหันกับแม่หน่อย แม่นี่แปดคนนี้ครับ
แปดเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท แม่นี่เขาได้ก่อนหุ้นทุนนี่
แม่นั่นเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าถ้าพี่น้องสนใจโทรมาเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สามหกศูนย์สี่
ครับ
แปดสามสาม
แปดสามสาม
ครับ
เนี่ยคือเบอร์ของพอทศพลเนาะครับเนาะ
ครับ
พิกัดบ้านค่ำสงบอตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจูนครับขอบคุณพอทศพลเป็นอย่างสูงครับให้มาเบิ่งงงามๆสองแม่นี่นะครับโอ้ยเสียดายแห้งมาบ่ท่านนั่นชุดที่แล้วพี่น้องเพิ่นว่างามคักมันอยากให้มาไวๆ
ครับ
<laughs> ง่วไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ครับ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ
สวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ